สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 7 นะครับสิงหาคม 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับ มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับนิเคอิเช้าเด่นเน้นบนนะ4 5 6 7นะครับมันจะมาบน1ตัวหรือ2ตัวนี่แหละแต่ก็ขอเลือกที่6กับ7นะครับใครชอบ4กับ5ก็จัดไปนะครับเอาเป็นตัวชนนะใครชนตัวเลขไหนก็เอาไปใช้เลขนั้นใครชอบเลขไหนก็ไปใช้เลขนั้นนะครับ4 5 6 7เน้นบนนะครับใครชอบล่างก็ไปจัดล่างด้วยก็ได้แต่สูตรมันเน้นบนนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ 6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 เด่นสุดนะ7 8 8 7 7 9 9 7 7 0 0 7นะครับเด่นสุดนะที่เหลือก็เป็นตัวรองนะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้จดเอานะครับ ก็บ่ายพบกันใหม่นะครับสำหรับรอบเช้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้นะให้เวลา1 นาทีนะครับความจริงจดเอาเฉพาะ6 7 8 9 0 1 2ก็พอนะแล้วเอาไปแยกคู่กันแล้วนะครับส่วนใครชอบ4ชอบ5ก็เอาไปลูดไปวิ่งได้นะครับประมาณนี้นะเน้นบน4ตัวมา1ตัวนะครับบนนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ จดทันอยู่เนาะจดทันอยู่นะใครไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับครับ โอเคนะครับตามนี้นะพบกันใหม่รอบบ่ายครับขอบคุณครับครับ